สำหรับผมว่านะครับ มาเฮ็ดสวนซอยเพิ่นนี่ มันบ่เมื่อยนะครับ มันบ่เมื่อย เมื่อยเหงื่อเฮาออกอยู่ก็จริง แต่ว่าอยู่กรุงเทพฯนี่เฮาเหงื่อบ่ออก แต่ว่าเมื่อยใจครับ อยู่กรุงเทพฯนี่เมื่อยใจ เนี่ยครับ ไอ้พี่น้องครับ ตัวที่ผมเก็บเอาไว้นะครับ เพื่อให้มันแห้งจักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ตัวมื้อวานในซ้ำนี่ครับ หรือว่าเอาไปดองเหล้าขาวก็ได้นะครับ สรรพคุณที่ผมบอกไปละครับ ทุกอย่างในร่างกายนะครับ ระบบขับถ่าย ระบบย่อย ไหลเวียนเลือดนะครับ ก็ได้นะครับ กินได้ทุกอย่างนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เนี่ยครับ ไอ้พี่น้องครับ ตัวที่ผมตากใส่หลังคาไว้นะครับ เพื่อให้มันแห้งจักอาทิตย์ไว้นะครับ เพื่อให้มันแห้งจักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ตัวมื้อวานในซ้ำนี่ครับ ตัวที่เก็บตัวนั้นก็นั่นแหละครับ ได้ซ้ำที่ผมให้เบิ่งตอนเช้านั่นแหละครับ อาจสิบ่เห็นแน่ครับ <laughs> แดดอีตาเวนมันขึ้นแล้วครับ แดดมันส่องนี่นะครับ ตัวมื้อวานเก็บได้ ผมสิตากไว้จังซี่แหละครับ โยนใส่สังกะสีไว้ สวัสดีครับ พี่น้องนะครับ สวัสดีครับ แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ มื้อนี้ก็พี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่ง เก็บผักนะครับ ไอ้วัชพืชของบักเขือนะครับ วัชพืชของบักเขือ เดี๋ยวสิให้พาพี่น้องเบิ่ง เนี่ยครับ เก็บพวกวัชพืชนี้นะครับ เนี่ย ออกจากป่าบักเขือนะครับ แต่เช้าๆ พุ้นครับ ทันกินข้าว ผู้เฒ่าเพิ่นก็สิเก็บบักเขืออยู่เทิงนะครับ พอดีผมเก็บวัชพืชบักเขือนะครับ เหลืออยู่สามแถวนี่ผมสิเอาให้แล้วนะครับ กินกับข้าวเช้าเลย แต่ที่นี่ผมมาพ้ออันหนึ่งนะครับ พ้ออันหนึ่ง พ้ออีหยังวะติ เนี่ยครับ ผมสิให้เบิ่ง เนี่ยครับ อันนี้ฮากผักขมนะครับ ฮากผักขม ฮากผักขม ผมเก็บแล้ว ผมว่าฮากมันเนี่ย มันมีสรรพคุณนะครับ สรรพคุณ ผมไปเสิร์ชเบิ่งในยูทูบนะครับ ผมถอนนี่แหละ ผมถอนฮากอันนี้แหละ วัชพืชของบักเขือนี่แหละ มันแก้หลายๆ อย่างนะครับ เกี่ยวกับร่างกายของเรา ขับเลือด ลมพิษ หรือว่าไอ้ขับถ่ายนะครับ ต่างๆ นะครับ ในร่างกายของเรานี่แหละครับ มันดีทุกอย่างนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ผมสิเอาไปล้างออกแล้วก็ตัดตากแดด เอาไปต้มน้ำ หรือว่าดองเหล้าก็ได้ครับ ดองเหล้าก็ได้ ดีนะครับ เพิ่นว่าดี ผมไปเสิร์ชเบิ่งในยูทูบนะครับ ผมแรกผมว่าผมสิเอาถิ่มมาละ ผมเห็นฮากมันคือจั่งฮากโสมเนี่ย เนี่ยครับ เบิ่งพี่น้อง ฮากผักหมครับเนี่ย นี่ต้องเก็บไว้นะครับ ตากแดด สำหรับผมว่านะครับ มาเฮ็ดสวนซอยเพิ่นนี่ มันบ่เมื่อยนะครับ มันบ่เมื่อย เมื่อยเหงื่อเฮาออกอยู่ก็จริง แต่ว่าอยู่กรุงเทพฯนี่เฮาเหงื่อบ่ออก แต่ว่าเมื่อยใจครับ อยู่กรุงเทพฯนี่เมื่อยใจ เอาง่ายๆ อยู่กรุงเทพฯนี่เมื่อยใจ อยู่นี่นี่เมื่อยเหงื่อออก แต่ว่าเฮามีความสุขนะครับ ที่อยู่แบบนี้ เฮ็ดเฮาก็บ่ได้เฮ็ดให้ไผ เฮ็ดให้พ่อให้แม่นะครับ เฮ็ดกินเฮ็ดอยากเฮา เมื่อยเฮาก็เซา ไปอยู่กรุงเทพฯเมื่อยเซาก็บ่ได้เด้ครับ เฮาเป็นลูกน้องเพิ่น อยู่นี่เฮาบ่ได้เป็นลูกน้องผู้ใด เฮาดูเฮาก็เฮ็ดเอา เฮาก็ปลูกเอา จั่งซี้ล่ะครับ อยู่บ้าน ผมว่าผมเฮ็ดมานี่ 3-4 มื้อนี่ก็บ่เมื่อยปานใดเด้ครับ เพราะว่าเฮ็ดแต่เช้าเอา เฮ็ดแต่เช้าสวยมาเฮาก็เซา มันฮ้อนแดด เฮาก็เซานะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เพราะก็เบิ่งๆไปนะครับ ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ บ่เฮ็ด ผู้ใดเพิ่นพาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดนำเพิ่นนะครับ ไปเรื่อยๆ เอาอย่าไปหักโหมนะครับ เผื่ออันนี้มันสิพลาดไปนะครับ คือเห็ดฟางทั้งพุ้นก็เป็นโครงอยู่ครับ ว่ามื้ออื่นมื้อฮือพุ้นล่ะจั่งสิไปเอา คือเว้าให้ฟังคลิปก่อนๆพุ้นล่ะครับ พี่น้องก็อย่าลืมติดตามแท็กซี่ไทยออนทัวร์คือเก่านะครับ คลิปมันก็อาจสิแปลกๆนะครับ อาจสิบ่ได้เห็นขับรถขับลาในกรุงเทพฯนะครับ ก็อย่าเพิ่งลืมเพิ่งถิ่มกันนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่มาเฮ็ดสวนที่จริงก็บ่ได้เคยมักเลยครับ อาชีพผมมักก็คือว่าขับรถนะครับ หลังพวงมาลัยนะครับ แต่ว่าสถานการณ์มันบังคับให้เฮาเฮ็ด เฮาก็ต้องเฮ็ด เฮาก็ต้องเลือกนะครับ สิ่งที่เฮาคิดว่าเฮาอยู่รอดได้นะครับ เฮามาเฮ็ด เฮาก็บ่ได้เป็นลูกน้องผู้ใด เฮามาเฮ็ดนี่ เฮาก็มาเป็นลูกน้องพ่อกับแม่ เพิ่นก็ให้อยู่เด้ล่ะ 200 อยู่ มื้อใดคันเก็บซอยเพิ่นจั่งซี้ เพิ่นก็ให้อยู่นะครับ ว่าบ่เอาเพิ่นก็เอาให้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ วานนี่ก็ไปขายของได้ 1,500 นะครับ 1,500 ผมได้ 200 200 <laughs> นะครับ พอได้ค่ากาแฟนะครับ ค่าเบียร์นิดๆหน่อยๆนะครับ เอา ผมสิพาพี่น้องเก็บบักเขือทั้ง บ่แม่นบักเขือดอก ไอ้วัชพืชนะครับ ทางนี้ให้มันแล้วก่อน เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งฮากอีกอันหนึ่ง ผมเก็บไว้เมื่อวานตากแดดไว้อย่างงามเลย ไป ลุยกันครับพี่น้อง เนี่ยครับมือนี้ผลงานนะครับ สมุนไพรนะครับ เก็บได้มือนี้นะครับเช้านี้นะครับนี่ มันมี หากผักเสียน หรือว่าผักเสียนนะครับผักเสียนที่กินทำส้มผักนะครับ แล้วก็ผักขมนะครับผักขมก็คือผักขมที่กินนี่แหละครับ เผื่อคนไทยไม่รู้จักนะครับ มันมีสองรากนะครับเนี่ย อันนี้วันนี้นะครับนี่เก็บได้เนี่ย วันนี้เมื่อวานก็ขนาดนี้แหละครับเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปตัดรากนะครับ ท่านใดนะครับ ที่ เห็นว่าคลิปของผมนะครับ ทำแล้วมีเนื้อหาสาระแท็กซี่ไทยนี่เอาไว้ก่อนนะครับขับแท็กซี่ในกรุงเทพ เอาไว้ก่อนนะครับ หันมาทำสวนก่อนนะครับ ฝากพี่น้องที่เขามาเมืองใหม่หรือว่าพี่น้องทั้ง Facebook นะครับทั้งไลน์หรือว่าทั้งเพจนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับของ แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ งานนี้ก็มา ลักษณะแปลกๆนะครับคือทำสวนอย่างนี้แหละครับเนี่ยเป็นสมุนไพรนะครับหากินยากนะครับแถวกรุงเทพบ่มีหรอกนะครับอันนี้ผมสิเอาไปตัดตากแห้งนะครับ แล้วก็เอาไปต้ม ดองยานะครับเพื่อสุขภาพที่กินกับร่างกายดีแหละครับแต่ว่าอยากดีขึ้นอีกนะครับ พี่น้องท่านใดที่อยากได้นะครับผมยินดี ตากแห้งแล้วผมสิห่อไปให้นะครับ บ่เอาค่าจัดส่งหรอกครับเอ้ยบ่เอาค่าส่งค่าหยังเอาแต่ค่าไปรษณีย์พอครับ ผมเงินมาให้เดี๋ยวผมส่งไปให้ทางกรุงเทพนะครับ หากินยากนะครับนี่ ผักเสี้ยนกับผักขมนะครับโอเคครับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับขอให้โรคภัยไข้เจ็บในกรุงเทพหายไปไวๆนะครับผมก็สิได้ไปเฮ็ดคลิปขับแท็กซี่ให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับตอนนี้ก็สู้ๆอยู่สวนก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับสวัสดีครับ เนี่ยครับไอพี่น้องครับตัวที่ผมเก็บเมื่อวานนะครับเก็บตัวราก ผักเสียนกับผักหอมนะครับผมเอามา ตากใส่หลังคาไว้นะครับเพื่อให้มันแห้งจักอาทิตย์หนึ่งนะครับตัวเมื่อวานในซ้ำนี่ครับ ตัวที่เก็บตัวนั้นก็นั่นแหละครับได้ซ้ำที่ผมให้เมืองตอนเช้านะครับ อาจสิบ่เห็นแน่ครับ <laughs> แดดอิตาเลียนมันขึ้นแล้วครับแดดมันส่องนี่นะครับตัวเมื่อวานเก็บได้ผมสิตากไว้จังซี่แหละครับโยนใส่สังกะสีไว้ ให้มันมังจักอาทิตย์หนึ่งจังสิเอาไปใส่กาน้ำต้มหรือว่าเอาไปดองเหล้าขาวก็ได้นะครับสรรพคุณ ที่ผมบอกไปแล้วครับทุกอย่างในร่างกายนะครับระบบขับถ่ายระบบย่อย ไหลเวียนเลือดนะครับก็ได้นะครับกินได้ทุกอย่างนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
นั่งเฮาก็108ตายงานโตเกิดมันเป็นแม่มัน มีแต่ก็ มันแห้งแห้ง
อีก2-3 อาทิตย์นี้ก็ไว้ก็ลุงออกมาไปเดิน นั่นออกที่นี่แล้วเราไม่ใช่
เดี๋ยวเฮ็ดยาหยังก็ดู
ฮะ
สิเฮ็ดยาหยัง
มันแก้ได้หลายอย่างเลย แก้เลือดลม ขับถ่าย พวก แก้เมื่อยก็ได้ ไปดองเหล้าก็ได้ เออคือว่าตัวนี้ สมุนไพรเนาะ พี่น้อง สับแล้ว หอม